Deposit Photos Music.
สวัสดีครับผมธวัชชัย ก่อนจะมาเข้าคู่บอลวันนี้ แอดจะมาสรุปแนวทางที่ให้ไว้ของเมื่อวานกันก่อนแล้วกันครับ เป็นคู่ระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับ Sheffield United ก็เป็นไปตามคาดครับ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปพบกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการท็อปวันเจ็ดแปดเก้า วี พี ที่มีครบจบในค่ายเดียว เพียงท่านบอกว่ามาจากช่อง YouTube ธวัชชัย รับโบนัสไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะฝาก หนึ่งพัน รับเสื้อฟุตบอล หนึ่ง ชุด สนใจสมัคร แอท ท็อปวันเจ็ดแปดเก้า วี พี ขอบคุณครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ถึง สี่ นัด เสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้น เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของท็อตแนมฮอสเปอร์กันก่อน ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สอง เมื่อวันที่ สิบสาม เดือน แปด ที่ผ่านมานี่เอง สถิติผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ดูจากสถิติทั้งสองคู่นี้ที่เคยพบกันจะเอียงไปฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า วันนี้แอดให้ไปแมนยูบุกไปยิงแน่นอนครับ ใครชอบก็ตามเข้ามาครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ ใครอยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่อง เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้ครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ
Deposit Photos Music.